ผู้เล่นของไทยประกอบด้วยแก้วใจพุ่มสว่างแก้ว วันวิสาจันแก่นและดารณีวงเจริญ เป็นไทยขึ้นนำก่อนครับ
ลูกนึงพลิกพลิกเน็ตนิดหนึ่งนะครับแล้วก็พลิกมาเนี่ยแล้วดีดไปข้ามไปทางฝั่งของจีนนะครับ อืม เอาละครับ เยี่ยมครับ นักกีฬาจีนนี่ ต้องชื่นชมเลยนะครับว่าของเขาเนี่ยแม้ว่าจะกดดันยังไงนะครับแต่ว่าจิตใจของ ของนักกีฬาจีนนี่เข้มแข็งมากครับแข็งแกร่งมาก ถูกกดดันยังไงก็เรียกว่าไม่มีอาการนะครับเขาสู้เต็มที่ ถ้าเกิดว่าแต้มที่เป็นไล่บี้กันอย่างนี้เนี่ยบางทีเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะเป๋ได้เลยครับเสิร์ฟออกไปเองครับทาง หวังเฉาหัว
พยายามจะเสิร์ฟปั่นไปทาง ซ้ายของผู้เล่นไทยนะครับ
ห้า
ไล่ขึ้นมาเป็น ไทยขึ้นนำนะครับ สองหนึ่ง
วันวิสาจันแก่นครับเสิร์ฟจี้เลยครับวันนี้เนี่ยเข้าแล้วครับชักจะเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับลูกเสิร์ฟของวันวิสาจันแก่น
จี้ไปที่ เท้าขวาของวังเฉาหัวนะครับ
เสิร์ฟมาลูกนี้ไม่ต้องเสิร์ฟ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเสิร์ฟแค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าวางให้ดีนะครับ วางไปไปตรงที่ผู้เล่นของจีนเนี่ย เขาเปิดลูกลำบากครับเนี่ยครับ
ช่องเชงนะครับ เปิดจังหวะนี้แล้วลูก ยาวออกไปด้านหลัง
อือหือ
เป็นแต้มของไทยไหลขึ้นมาอีกแล้วครับ
ถ้าจบ แมตช์นี้แล้วนี่ถ้าเลือก Man of the Match ก็คงจะต้องนี่นะครับวันวิสาจันแก่น วันนี้เธอ ทำคะแนนได้เยี่ยมยอดมากครับ ผู้เล่นยอดเยี่ยมนี่สมควรที่จะได้เลยนะครับเพราะว่าเสิร์ฟทำคะแนนได้ตลอด นำ ห้าหนึ่ง แล้วครับ
อืมเอาอีกแล้วครับ ซองเชงเนี่ยพยายามเปิดด้วยศีรษะนะครับแล้วลูกแรงครับ ลื่นออกด้านหลังเลย
อายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับวันวิสาจันแก่น ยังใช้งานได้อีกสักสมัยหนึ่งนะครับ
ครับ เอเชียนเกมที่อินซอน ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ก็ดึงเวลาเล็กน้อยครับซองเชงของจีนนะครับ ยังอยู่นะครับซองเชงแต่ว่าตัวเสิร์ฟนะครับก็คือวังเฉาหัว นี่ครับไปรัดผมกันครับ
ถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องเรียกว่ามา ผูกเชือกรองเท้าใหม่
เชือกรองเท้าครับ ก็เพราะว่าเห็นไทยเราแหมคะแนนนั้นไล่หนีออกไปห่างเหลือเกินก็ต้องเบรกกันไว้นิดนึงครับ
<laughs> คือเป็นเป็นเรื่องของทางจิตวิทยานะครับ เพราะคะแนนของเราเนี่ยขยับไปเรื่อยๆขยับห่างไปเรื่อยๆเลยในตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเขาไม่หยุดการทำคะแนนของเราแล้วนี่ โอกาสที่จะไล่ทันนั้นก็เป็นเรื่องที่ยากครับ หกหนึ่ง วันวิสา เสิร์ฟดีครับ แต่ว่าเสิร์ฟติดตัวไปนิดหนึ่งขึ้นไปโขกเลยครับ
อือหือ
คุณศิลป์ว่าไงครับให้เป็น
<laughs> ครับ
คะแนนของทางจีนหรือเปล่า
ดารณีพยายามบอกว่า over net เข้ามานะครับนี่ครับ <laughs> เข้าไปเต็มคอเลยนะ
เอาละครับ
อ้าวแล้วพลาดอีกครับ ซองเชงซันแบ็กจังหวะนี้เบาไปครับไปติดเน็ต
ยกไปไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ยกไปแล้วเนี่ยเหมือนกับลูกที่ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับยกต่ำด้วย เลยทำให้จังหวะที่ขึ้นทำของทางส่งเชงเนี่ยทำไม่ถนัดนะครับ บางทีคนที่ทำนี่ต้องเลือกเหมือนกันนะครับว่าจะเลือกทำตรงไหนนะครับจังหวะที่พอดีกันหรือเปล่า เพราะตะกร้อเนี่ยเป็นการเล่นสามจังหวะนะครับแล้วก็ จังหวะที่สองนี่ที่ยกมาจะต้องแน่นอนมาก ยอมซื้อบล็อกเอานะครับวันนี้แต่ว่าเขาขึ้นไปทำนะครับบล็อกของเรานี่ ยังช่วยไม่ได้ครับ
ดารณีวงเจริญนะครับหันหลังบล็อกให้แล้ว นี่ครับไปโดนหลังแล้วก็ลงไป
ยังตามหลังอยู่ห่างครับจีน สองแปด ครับในเซตที่สองเราได้เซตแรกไปแล้วนะครับ สวยงามมากครับตรงนี้โอ้โหแม่ขึ้นไปทำนี่อัดเลยครับ
ฉางย่าหนันพยายามใช้ศีรษะเปิดครับแต่ลูกแรง นี่ครับ ตั้งไม่อยู่ครับลอยออกไปเลย
พวกกองเชียร์ไทยเนี่ยแต่งตัวอย่างเงี้ยเดินกลางกวางโจวเนี่ย ชาวจีนเนี่ยฮือฮามากเลยครับ อ่า พลิกนิดนิดหนึ่งครับทีนี้พยายามจะเกี่ยวมาเล่นต่อแต่ว่าลูกนั้นไปครูดครับลูกตะกร้อนั้นไปครูดตรงหน้าแข้งพอดีก็เลยทำให้ตรงนี้ไม่ถนัดครับ
ไล่แต้มขึ้นไปเรื่อยนะครับจีนตอนนี้ โค้ชของไทยก็ยังเฉยๆนะครับ
ครับ
ตีไปสวยครับ